หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องทุเรียนเถื่อนที่สระแก้วจันทบุรีต่อเนื่องกัน
ค่ะ
เป็นนั้นว่าน่าจะเป็น กรมศุลกากรถูกต้อง เพราะ เมื่อวานนี้ นักข่าวศรีสะเกษไปตรวจสอบครับผู้ชมครับคือการจะไปหาว่าไปซื้อมาจากสวนไหนยังไงมันก็ต้องไล่กันสักนิดหนึ่ง มันไปได้ข้อมูลหลักฐานก็คือวันที่จับรถบรรทุกคันนี้เนี่ยน้องไบร์ท
จับ ยี่สิบสาม มิถุนาค่ะ
ปรากฏว่ามันพบหลักฐานอยู่ชิ้นหนึ่ง เป็นสำเนาใบ จี เอ พี ใบ จี เอ พี ที่ว่านี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ
เหมือนกับใบรับรองให้ลงที่มารับซื้อค่ะ
มันจะเป็นลักษณะแจ้งว่าผลิตที่ไหนยังไง
ค่ะ
ใบนี้เนี่ยท่านผู้ชม มันทำให้แกะรอยได้ว่าอ๋อ ทุเรียนน่าจะเอามาจากไหน ก็เป็นประเด็นซึ่งนักข่าวไปที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่สิบซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญศรีสะเกษ บ้านของชาวสวนทุเรียนสมัยสุยคำไฮอายุห้าสิบห้าปี คุณสมัยเนี่ยมีชื่อปรากฏในใบสำเนา จี เอ พี ที่อยู่ในรถบรรทุกทุเรียนคันที่ศุลกากรจับกุม คุณสมัยเนี่ยเอาใบสัญญาซื้อขายทุเรียนลงวันที่ยี่สิบสองมิถุนาระบุว่าตกลงขายหมอนทอง
ตกลง
หนึ่งหมื่น ลูก
ยกเว้นท็อปหนอนต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลในราคากิโลละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ
สัญญาระบุว่าวางมัดจำกับผู้ขายยี่สิบสองมิถุนาก็คือวันนั้นสามแสน
เป็นจำนวนเงิน สามแสน
เงินโอนเข้าบัญชีแบงค์เรียบร้อยของคุณสมัย และเอาใบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ที่ดีสำหรับพืชอาหารหรือ จี เอ พี ฉบับตัวจริง มาให้นักข่าวตรวจสอบตัวจริงนี่อยู่กับผม คุณสมัยซึ่งเป็นเจ้าของสวนทุเรียนอย่างที่พี่บอกเมื่อวานศรีสะเกษนี่คือทุเรียนภูเขาไฟ
ก็ยืนยันว่าขายทุเรียนภูเขาไฟไปจริง
ทำสัญญาซื้อขาย
ยี่สิบสอง มิถุนาค่ะ
และได้มอบใบรับรองเป็นสำเนาให้กับลงที่มารับซื้อลงเนี่ยใช้ เอาใบรับรองตัวจริงให้ลงดู ลงที่มาซื้อ ลงก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพใบรับรองเอาไว้ ถ่ายเอาไว้ในมือถือ
ยี่สิบสอง มิถุนาวันนั้นนั่นแหละค่ะที่ตกลงกัน
คาดว่าคือหลงบอกว่าต้องการเอาไปประกอบการทำสัญญาซื้อขายนะ
ว่าซื้อทุเรียนภูเขาไฟจากสวนของคุณลุงสมัยจริงๆ
แล้วต่อมาวันที่ยี่สิบสี่คืออีกสองวัน
หลงถึงได้เข้ามาตัดทุเรียนค่ะ
ตอนตีสองวันที่ยี่สิบสี่ฟังดีๆสำคัญมาก ทำสัญญาซื้อขายยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ลงเข้ามาตัดตีสองวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
แต่ที่เป็นข่าว ศุลกากรไปจับรถบรรทุกคันนี้วันที่ยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าที่ไปจับทุเรียนเต็มคันรถ ไม่ได้มาจากสวนของคุณสมัย อย่างแน่นอน
มันคนละวันกัน
เพราะวันที่จับ ยังไม่ทันตัดเลย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันตัดที่สวนเลย ยี่สิบสามถูกจับตอนบ่ายสามโมงคนละวัน กรณีนี้ ท่านผู้ชม คุณสมัยยืนยันนะครับว่าไอ้ใบที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นสำเนา และโทรศัพท์ก็ไม่ใช่นะที่เขียนเอาไว้ ทุเรียนที่ถูกจับก็ไม่ใช่ทุเรียนภูเขาไฟที่ออกไปจากสวนของคุณสมัย สงสัยว่าคงจะเอาใบรับรอง GAP ไปขายเพื่อเอาไปสวมฮะ
เอาไปลักลอบขนทุเรียนเถื่อนค่ะ
นี่เหมือนเอาใบไปปุ๊บถึงเวลา ตรวจใช่ไหม ก็เอาใบนี้แสดง นั่นก็แปลว่ายังไง นั่นก็แปลว่าเอาไปสวม ของจริงยังไม่ทันตัดเลย ขนทุเรียนเถื่อนหรือไม่ประกันใดและเอาไปสวมเนี่ยน้องใบ
คือเอาใบรับรอง GAP ของลุงสมัยไปแอบอ้างอะค่ะว่าทุเรียนที่อยู่ท้ายรถบรรทุกนั้นเป็นทุเรียนภูเขาไฟ
นี่มีเสียงของคุณสมัยไหม ลงมาตัดวันที่ยี่สิบสี่ ไปถูกจับวันที่ยี่สิบสอง มันยังไม่ทันตัดเลย
มันไม่ตรงกับวันที่ผมตัดครับเขาจับได้วันที่ยี่สิบสามแต่ผมตัดวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม ก็แสดงว่าทุเรียนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ออกจากสวนคุณลุง
ใช่ครับเพราะมันคนละวันครับมันคนละไม่รู้ครับมันคนละวันครับมันวันที่สิบสามกับวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่
แต่จะมาจากไหนนั้นไม่รู้ ครับวันที่ยี่สิบสี่ก็
ผมตัดครับ
เวลาเท่าไหร่
ผมส่งออกประมาณตีสองครับขึ้นเสร็จเรียบร้อย
แต่เขาจับได้วันที่
ตีสอง ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามมิถุนาเวลา สิบห้านาฬิกาประมาณ
ครับผม
เป็นอันชัดเจน ถ้าบอกซื้อมาจากสวนที่ศรีสะเกษนี่เจ้าของสวนเขาบอกไม่ใช่ แล้วหลักฐานคือคนละวัน มันก็ต้องไปไล่ดู ต้องไปไล่หน่อยซินพดลเนี่ยว่ายังไงใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่ให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ค่ะ
ตกลงไปซื้อจากสวนไหน เพราะเราก็ต้องแกะจู่ๆจะไปหาศรีสะเกษเอ๊ะสวนไหนยังไงมันคงจะไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็แกะจากใบ GAP นี่นะคะ
เอ้าท่านผู้ชม เบื้องต้น เป็นนั้นว่าข้อที่หนึ่ง ศุลกากรเนี่ยไปจับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเถื่อนนะนะ ลักลอบหรือไม่ประการใด ข้อที่สอง น่าสังเกตว่ามีขบวนการนี้ไหมต้องไป เอาใบ GAP เนี่ยไปสวมเวลาถูกตรวจหรือไม่ประการใด อ่ะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ตรวจสอบให้ครบถ้วนแต่ตามดูกันต่อนี่ก็เลยถูกเดิมคดีใหญ่เลยน้องใบ ใช่ไหม
กรมศุลเขาบอกแล้วค่ะ
อ้าว แล้วนี่ มีกรณีนี้เนี่ยมีการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่ประการใดอีกต่างหากนะ
ค่ะ ใช่